ธรรมบทภาคที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องความเกิดขึ้นแห่งนางยักษินีชื่อว่ากาลี ตอนที่สอง นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า สี่สิบเจ็ด เริ่มย่อหน้า คาถาปริโยสาเนสายขินีเป็นต้นไป คาถาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถา ยักขินีอันว่านางยักษินีสานั้นปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเล ในโสดาปฏิผล เทศนาอันว่าเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ สัมปัตตะปริสายปีแม้แก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วเอาโหสิได้เป็นแล้ว สถาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิถิงกะหญิงตังนั้นว่า ตวังอันว่าเธอเทหิจงให้ปุตตังซึ่งบุตรตวะของเธอ เอติสายักขินิยาแก่นางยักษินีนั่น อิติดังนี้ สาอิทิอันว่าหญิงนั้นอาหะกราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าหม่อมฉันพายามิย่อมกลัวอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า ตวังว่าเธอมาพายิอย่ากลัวแล้ว ปริปันโถอันว่าอันตรายเป็นเครื่องเบียดเบียนรอบ นัตถิย่อมไม่มีเตแก่เธอนิสายะเพราะอาศัยเอตังยักขินิงซึ่งนางยักษินีนั่น อิติดังนี้ สาอิทีอันว่าหญิงนั้น อาทาสิได้ให้แล้วปุตตังซึ่งบุตรตัสสายักขินิยาแก่นางยักษินีนั้นสายักขินีอันว่านางยักษินีนั้นขเหตวารับแล้วตังปุตตังซึ่งบุตรนั้นจุมพิตวา จูบแล้วอาลังคิตวาสวมกอดแล้ว ทัตวาให้แล้วมาตุเอวะแก่มารดานั่นเทียวปุณะอีกอาลภิเริ่มแล้วโรทิตุงเพื่ออันร้องไห้ อาถาครั้งนั้นสถาอันว่าพระศาสดา ปุชีตถามแล้วนางยักขินิง ซึ่งนางยักษินีนั้นว่า เอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั่นกิงอะไรอิติดังนี้ สายักขินีอันว่านางยักษินีนั้นอาหะกราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปุเพในการก่อนอาหังอันว่าหม่อมฉัน กาเป็นติปีแม้สำเร็จอยู่ชีวิตังซึ่งชีวิตยะถาโดยประการใดตถาโดยประการนั้นณอรถังไม่ได้ได้แล้ววัตถุซึ่งวัตถุ กุชิปูรางนามะ ชื่ออันยังท้องให้เต็ม อิธานิในการนี้อาหังอันว่าหม่อมฉันชีวิตสามิจักเป็นอยู่กระถางอย่างไร อิติดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา นางยักขินิงทรงยังนางยักษินีนั้นสมัสสาเสตวาให้หายใจออกด้วยดีแล้ววจเนนะด้วยพระดำรัสว่า ตวางอันว่าเธอมาจินตยิอย่าคิดแล้วอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วอิถิงกะหญิงต่างนั้นว่า ตวางอันว่าเธอ ขึ้นตะวางมาเป็นประธานตัวหนึ่งนะครับ เนตวานำไปแล้วอิมัง ยักขินิงซึ่งนางยักษินีนี้ นิวาสาเปตวา ให้อาศัยอยู่แล้วเคเหในเรือนอัตโนของตน ปฏิจักขาหิจงปรนิบัติ อาคะยาคุพเตหิด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอันเลิศทั้งหลาย อิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้นเนตวานำไปแล้วตังยักขินิงซึ่งนางยักษินีนั้น ปฏิทาเปตวาให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วปิติวังเสในโรงแห่งคกกระเดือง ปฏิชักขิปรนิบัติแล้ว อาคะยาคุพัตเตหิ ด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอันเลิศทั้งหลาย มุสลังอันว่าสาก มุดทางปหรันตังวิยะเป็นราวกับว่าต่อยอยู่ซึ่งศีรษะหุตวาเป็นอุปถาติย่อมปรากฏ ตัสสายักขินิยาแก่นางยักษินีนั้นวิหิปหารณากาเล ในการเป็นที่สอมซึ่งข้าวเปลือก สายักขินีอันว่านางยักษินีนั้นอามันติตวาเรียกมาแล้วสหายิกังซึ่งหญิงสหาย วัตวากล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเรานัสขิสามิจักไม่อาจวสิตุงเพื่ออันอยู่ฐานเนในที่อิมัสมิงนี้ ตวังอันว่าท่านมังยังเราปฏิฐาเปหิจงให้ตั้งอยู่เฉพาะ อัญญถฐาเนในที่อื่น อิติดังนี้ ปฏิฐาปิตาปีแม้อันหญิงสหายให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วฐาเนสุในที่ทั้งหลายเอเตสุเหล่านั้นอิติคือ มุสลสาลายังในโรงแห่งสากอุทกจาติยังในตุ่มแห่งน้ำ อุทเนที่เตานิพโกเสที่ชายคาสังการกูเตที่กองแห่งหยากเยื่อคามทวาเรใกล้ประตูแห่งบ้าน ปฏิคิปีห้ามแล้วฐานานิซึ่งที่ทั้งหลายตานิเหล่านั้นสภานิทั้งปวงวจเนนะด้วยคำว่า มุสลังอันว่าสาก สีสังพินทันตังวิยะเป็นราวกับว่าต่อยอยู่ซึ่งศีรษะหุตวาเป็นอุปถาติย่อมปรากฏ เมแก่เราอิทธาเนในที่นี้ ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลาย อุชิตถุทะกัง ยังน้ำอันเป็นเดน โอตาเรนติย่อมให้ข้ามลงอิทธาเนในที่นี้ สุนัขาอันว่าสุนัขทั้งหลายนิปัจฉันติย่อมนอน อิทธาเนในที่นี้ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำอสุจิงซึ่งของอันไม่สะอาดอิทธาเนในที่นี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายชาเทนติย่อมทิ้ง กัจจวรังซึ่งอยากเยื่ออิทธาเนในที่นี้ คามะทารกาอันว่าเด็กในบ้านทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำ ลักขะโยคัง ซึ่งกรรมอันบุคคลพึงประกอบด้วยคะแนนอิทธาเนในที่นี้ อัฏฐครั้งนั้นสหายิกาอันว่าหญิงสหาย นางยักขินิงยังนางยักษินีนั้นปฏิฐาเปตวาให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ววิวิโตกาเสในโอกาสอันสงัดพหิคาเมในภายนอกแห่งบ้านหริตวานำไปแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายอาคะยาคุปตาทีนี้มีข้าวต้มและข้าวสวยอันเลิศเป็นต้น ตัสสายักขินียาเพื่อนางยักษินีนั้นตัถะฐาเนในที่นั้นปฏิชักขิปรนิบัติแล้ว สายักขินีอันว่านางยักษินีนั้นจินเตสีคิดแล้วเอวังอย่างนี้ว่า สหายิกาอันว่าหญิงสหายเมของเราอาอย่างนี้ พหูปการาเป็นผู้มีอุปการะมากโหติย่อมเป็นอิทานิในการนี้ หันทะเอาเถิดอาหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำปฏิคุณังซึ่งคุณตอบกินจิบางอย่างอิติดังนี้ อาโรเจสีบอกแล้วสหายิกายะแก่หญิงสหายว่า สุพุทธิกาอันว่าฝนดีภวิสติจักมีสัง วัชเรในปีอิมัสมิงนี้ ตวางอันว่าท่านกโรหิจงกระทำสัตสังซึ่งข้าวก้า ทรัฐาเนในที่ดอน ทุพพุทธิกาอันว่าฝนแล้งภวิสติจักมีสังวัชเรในปีอิมัสมิงนี้ ตวางอันว่าท่านกโรหิจงกระทำสัตสังซึ่งข้าวกล้านินฐาเนเอวะในที่ลุ่มนั่นเทียวอิติดังนี้ เสสะชเนหิกตะสัสสังอันว่าข้าวกล้าอันอันชนผู้เหลือทั้งหลายกระทำแล้ว นัสติย่อมเสียหายอติอุทเกนะวาด้วยน้ำอันเกินหรือ อโนทเกนะวาหรือว่าด้วยน้ำอันน้อย สัสสังอันว่าข้าวกล้าตัสสาอิทิยาของหญิงนั้น สัมปัชติย่อมถึงพร้อมอติวิยะเกินเปรียบ อาถาครั้งนั้นชนาอันว่าชนทั้งหลาย ปุจฉิงสุถามแล้วนางอิถิงซึ่งหญิงนั้นว่า อามะแน่แม่ สัสสังอันว่าข้าวกล้า ตยากะตังอันอันท่านกระทำแล้ว นัสติย่อมเสียหายอโจทเกนะด้วยหนามันเกินนะเอวะหาเบได้นั่นเทียว นัสติย่อมเสียหายอโนทเกนะด้วยหนามันน้อยนะหาไม่ได้ ตวังอันว่าท่านยตวารู้แล้วสุพุทธิ ทุพุทธิภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งฝนดี หรือฝนแล้งกโรสิย่อมกระทำกัมมังซึ่งการงาน เอตังกระนังอันว่าเหตุนั่นกิงนุโขอะไรนอแลอิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า ยักขินีอันว่านางยักษินีสหายิกาผู้เป็นสหายอามหากังของเราทั้งหลายอาจิคติย่อมบอก สุพุทธิทุพุทธิภาวังซึ่งความเป็นแห่งฝนดี หรือฝนแล้ง มะยังอันว่าเราทั้งหลายกโรมะย่อมกระทำสัสสานิซึ่งข้าวกล้าทั้งหลายทละนินเนสุ ในที่ดอนและที่ลุ่มทั้งหลาย วัจเนนะตามคำตัสสายคินิยาของนางยักษินีนั้น เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นสัสสังอันว่าข้าวกล้าโนของเราทั้งหลายสัมปชติย่อมถึงพร้อม ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายณปัสสทาย่อมไม่เห็น วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายยาคูปตาทีนี้มีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น หริยมานานี้ อันอันเราทั้งหลายนำไปอยู่ เคหโตจากเรือนอัมหากังของเราทั้งหลายนิปทางเนืองนิด กิงหรือ ตานิวัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายเหล่านั้น อัมเหหิอันเราทั้งหลายหริยันติย่อมนำไป เอติสายักขินิยาเพื่อนางยักษินีนั่น ตุมเหปีแม้นว่าท่านทั้งหลาย หารถะจงนำไปวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายอาคายาคุปตาทีนี้ มีข้าวต้มและข้าวสวยอันเลิศเป็นต้น เอติสายคินิยาเพื่อนางยักษินีนั่น เอสายคินีอันว่านางยักษินีนั่นโอโรเกสติจักตรวจดูกรรมันเตซึ่งการงานทั้งหลายตุมหากลางปีแม้ของท่านทั้งหลายอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นชนานว่าชนทั้งหลายสักกะนครวาสิโน ผู้อยู่ในเมืองทั้งสิ้นโดยปกติ กริงสุกระทำแล้วสักการังซึ่งสักการะอัสสายขินิยา แก่นางยักษินีนั้น สาปิยักขินีอันว่านางยักษินีแม้นั้น โอโลเกนตีตรวจดูอยู่กัมมันเตซึ่งการงานทั้งหลายสัพเพสังชนานังของชนทั้งหลายทั้งปวง ลาภัคคัปปตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภอันเลิศ มหาปริวาราเป็นผู้มีบริวารมาก อโหสิได้เป็นแล้วปัฏฐายะจำเดิมตะโตกาลโตแต่กาลนั้น สายคินีอันว่านางยักษินีนั้น ปัทเปสีเริ่มตั้งแล้วสลากภัตตานิซึ่งสลากภัตทั้งหลายอัฏฐแปดอปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีก ตานิ สลากภัตตานิ อันว่าสลากภัตทั้งหลายเหล่านั้นชเนหีอันชนทั้งหลายทียันติเอวะถวายอยู่นั่นเทียว ยาวชกาลาเพียงใดแต่การมีในวันนี้ กาลียขินิยาอุปติวัตถุ อันว่าเรื่องของความเกิดขึ้นแห่งนางยักษินีชื่อว่ากาลีอิทางนี้นิธิตังจบแล้ว